อื้อหือ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมากินส้มตำนะทุกคน วันนี้มีแคบหมูด้วยนะ แคบหมูนะครับ ส้มตำเป็นส้มตำปูปลาร้านะฮะ จะมี ปูนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่กิน วันนี้ผักเยอะมากนะฮะ มี radish นะฮะ horse radish แล้วก็ มี มะระขี้นกนะฮะ อันนี้มะระขี้นก มีมะเขือเปราะนะครับ อันนี้ผักอะไรไม่รู้นะฮะ นี่เป็นผักที่กินกับ อ่า กินกับผัดไทย แล้วก็มี baby carrot นะฮะ นี่ baby carrot แล้วก็มีพริกหวานด้วยนะฮะ capsicum นะครับ หอม มีผักบุ้งด้วยนะ ซ่อนอยู่ข้างหลังนะฮะ ผักบุ้ง แล้วก็อันนี้ผักอะไรไม่รู้นะฮะ ภาษาอีสานเรียกผักกันจองนะฮะ ขมๆหน่อย โอเค เดี๋ยวเราจะลองกินกันเลยนะฮะ อื้อหือ คำเดียวพอ ไอ้ยะ โอ้ยตายแล้วนะ หอมมากเลย เนี่ย ผักอะไรไม่รู้แต่มันก็ออกขมๆเหมือนกันนะ กินกับส้มตำก็อร่อย ไม่ไม่รู้ภาษากลางเรียกอะไรแต่ภาษาอีสานอะเอิ้นว่าผักกันจอง กินกับส้มตำนะฮะ แซ่บ บอกเลยแซ่บ ใส่ถั่วด้วย ถั่วฝักยาว แครอท กินสีเขียวก่อน อืม ผมเข้าใจแล้ว พวกพี่ๆที่เวลากินส้มตำใช้ เครื่องอุ้มๆเนี้ย อืม มันอร่อยจริงๆนะทุกคน เนี่ยปลาร้าเขาเหรอเนี่ย เขาใส่ปลาร้าเป็นตัวๆมาเลยนะ อะไรก่อน ถ้าเป็นปลาร้าที่ที่บ้านทำ ที่แม่คอยเฮ็ดนะคอยกล้ากินด้วย กล้ากล้ากินโตมันนะนะ อ๋อ ทำไมมันเฟื่อนขนาดนี้เนี่ย ผักบางอย่างก็ขมเด้อผู้ชม กินอย่างนี้เราคิดถึงอีสานมาก <coughs> คิดถึงบ้านนอก อย่างดูช่อง <coughs> ดูอินสตาแกรมของ คุณชมพู่ คุณชมพู่อารยานะ เขาเป็นซุปเปอร์สตาร์เนาะแต่ว่าการใช้ชีวิตของเขาก็ บ้านๆมากเลยชอบมากเลยชอบการเลี้ยงลูกของเขามากนะ สายฟ้ากับพายุ ข้าวเหนียวติดมือ อันนี้เป็นอีกตำหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยว มันที่ห้องไม่มีครกนะฮะ แต่ข้างล่างจะเป็นมะละกอแล้วก็ โอ้ my god โอ้ my god อยากเอาอันเก่าไปเทน้ำทิ้งมากเลย แต่ไม่เป็นไร เอาละทุกคนเดี๋ยวผมจะ กินต่อไปเรื่อยๆนะ แต่คลิปมันนานแล้ว ก็เลย จะตัดคลิปนะฮะ เอาแค่นี้ก่อนให้ทุกคนเห็น อันนี้คือส้มตำสองรอบนะ ไม่ใช่รอบเดียวนะฮะ รอบแรกกินไปจะหมดแล้ว อันนี้เป็นตำหมูยอมาใหม่